ซีรีส์เรื่องเล่าหลอน เรื่องหญิงซ้อนท้าย สวัสดีครับ คืนนี้ผมมีอีกหนึ่งเรื่องจริงที่ชวนให้เราต้องขนลุก เป็นเรื่องเล่าจากคุณเอ ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่ต้องทำงานกะดึกเพื่อเลี้ยงครอบครัว แต่แล้วคืนหนึ่ง ระหว่างทางกลับบ้าน เธอกลับเจอสิ่งที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาล คุณเอเป็นลูกสาวคนโตของบ้าน อายุ ยี่สิบห้า ทำงานอยู่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในตัวเมือง สาขานี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เธอเป็นคนขยันและขี้เกรงใจ เพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่ไม่อยากทำกะดึก เธอเลยอาสาแทนบ่อยๆ เพราะคิดในใจว่า ยังไงก็อยู่บ้านไม่ไกลขี่รถกลับเองได้ไม่เป็นไร แม่เคยเตือนอยู่บ่อยๆ แม่บอกว่า เอ ผู้หญิงกลับบ้านดึกๆอันตรายนะลูก ระวังคนแปลกหน้าระวังถนนเปลี่ยว แต่เอมักหัวเราะแล้วตอบไปว่า ไม่เป็นไรหรอกแม่หนูระวังตัวอยู่แล้ว เธอไม่เคยคิดเลยว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่คน คืนวันเสาร์วันนั้น เป็นคืนที่เงียบผิดปกติ ปกติแล้วถึงจะดึกก็ยังมีวัยรุ่นเข้ามาซื้อเบียร์ซื้อขนม แต่คืนนั้นตั้งแต่ห้าทุ่มจนเกือบตีสอง ลูกค้าเข้ามาไม่ถึงสิบคน เอเล่าว่าบรรยากาศมันเงียบจนรู้สึกอึดอัด ทุกอย่างรอบตัวเหมือนเดินช้าลง จนตีสองครึ่งเธอกับเพื่อนร่วมงานอีกคน ก็ช่วยกันปิดยอดเก็บของ ระหว่างกวาดพื้นเอเหลือบมองออกไปนอกกระจก ถนนว่างเปล่า มีเพียงแสงไฟสีเหลืองๆจากเสาไฟข้างถนน กับเงาต้นไม้ที่ไหวไปมาตามแรงลม เธอพูดกับเพื่อนเล่นๆว่า เงียบเนอะคืนนี้น่ากลัวจัง เพื่อนตอบแบบขำๆ แต่แอบมีน้ำเสียงกังวล เอ คืนนี้ขับรถกลับดีๆล่ะ ถ้าเป็นฉันไม่กล้ากลับคนเดียวหรอก เอยิ้ม แต่ในใจแอบรู้สึกวังเวงเหมือนกัน พอปิดร้านเสร็จ เธอก็เดินไปที่ลานจอดรถข้างตึก ตอนนั้นเป็นเวลาตีสามพอดี เธอสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ เสียงมันก้องจนทำให้บรรยากาศรอบตัวดูน่ากลัวกว่าเดิม เธอคิดในใจว่า รีบกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวแม่เป็นห่วง ทางกลับบ้านมีสองเส้น เส้นหลักอ้อมไกลแต่มีบ้านคนเยอะ ส่วนเส้นทางลัดผ่านวัดร้างเก่าๆ ปกติถ้าไม่เหนื่อยมากเธอจะเลือกเส้นหลัก แต่คืนนั้นด้วยความง่วงและอยากถึงบ้านเร็วๆ เธอตัดสินใจเลี้ยวไปทางลัด วัดนี้ปิดร้างมานานหลายสิบปี ไม่มีพระไม่มีคนดูแล กำแพงวัดบางส่วนพังทลาย เจดีย์เก่าๆตั้งอยู่กลางลาน รอบๆเต็มไปด้วยต้นไม้รกทึบ และที่น่าขนลุกคือ ต้นโพใหญ่ตรงประตูวัด ต้นนั้นมีประวัติว่าผู้หญิงคนหนึ่งผูกคอตายที่นั่น ชาวบ้านหลายคนเล่าต่อๆกันว่า กลางคืนมักมีคนเห็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงนั้น เอเองเคยได้ยินมาเหมือนกัน แต่เธอไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง ทันทีที่ล้อรถเลยประตูวัด เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างเปลี่ยนไป เสียงจักจั่นที่ดังมาตลอดทางเงียบลง เสียงลมก็เงียบ เหลือเพียงเสียงเครื่องยนต์กับหัวใจที่เต้นแรงในอก แล้วอยู่ๆรถก็หนักขึ้น เธอรู้สึกเหมือนมีน้ำหนักกดลงมาที่เบาะหลัง ในใจคิดทันทีว่า เหมือนมีคนนั่งซ้อนท้าย แต่ไม่ใช่หรอกเราคงคิดไปเอง เธอพยายามปลอบตัวเอง บอกกับใจว่าเหนื่อยง่วงเลยคิดมาก แต่ความรู้สึกมันชัด จนกลบความคิดนั้นไม่มิด เธอค่อยๆเหลือบตามองกระจกหลัง ในกระจก เธอเห็นผู้หญิงผมยาว นั่งซ้อนท้ายจริงๆ เธอใส่ชุดขาวซีดๆ นั่งก้มหน้าผมปิดหน้าจนมองไม่ออก ร่างกายแนบสนิทอยู่บนเบาะหลัง และที่น่ากลัวที่สุดคือ ชายชุดขาวของเธอปลิวไปตามแรงลม เหมือนมีตัวตนจริงๆ เอช็อกจนมือสั่น เธอคิดในใจตลอดว่า ไม่ใช่ของจริง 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 แต่ยิ่งภาวนา ความกลัวก็ยิ่งชัดขึ้นทุกวินาที เธอไม่กล้าหันไปมองตรงๆ มีเพียงหางตาที่จับเงาขาวข้างหลังได้ตลอดทาง เอกัดฟันเร่งเครื่องเต็มที่ เสียงมอเตอร์ไซค์ดังลั่นไปทั่วถนน ในหัวเธอคิดเพียงอย่างเดียว ต้องถึงบ้านต้องถึงบ้านให้เร็วที่สุด ตลอดทาง เธอรู้สึกเหมือนร่างนั้นยังนั่งนิ่งๆอยู่ข้างหลัง แม้เธอจะเร่งเครื่องเร็วแค่ไหน เหงื่อเธอไหลท่วมตัวทั้งที่อากาศเย็น มือสั่นจนแทบหลุดจากแฮนด์ จนกระทั่งบ้านของเธอปรากฏขึ้นตรงหน้า เธอรีบจอดรถ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา รวบรวมความกล้า แล้วหันไปมองเบาะหลังอีกครั้ง ว่างเปล่า ไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนั้น เธอยืนขาสั่นใจหวิวเหมือนจะล้ม รีบวิ่งเข้าบ้านทันที คืนนั้นเธอไม่ได้นอนเลย นั่งกอดเข่าอยู่บนเตียงน้ำตาไหลทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้น เอเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง แม่เงียบไปนานมาก ก่อนจะถอนหายใจแล้วพูดว่า แม่เคยได้ยินนะเอ ว่ามีผู้หญิงผูกคอตายที่ต้นโพหน้าวัดนั้น ชาวบ้านหลายคนก็เจอผู้หญิงซ้อนท้าย เหมือนที่เอเจอนั่นแหละ คำพูดนั้นยิ่งทำให้เอขนลุกซ้ำไปอีก ตั้งแต่นั้นมา เธอไม่เคยใช้เส้นทางนั้นอีกเลย แม้จะอ้อมไกลแค่ไหนเธอก็ยอม และทุกครั้งที่ต้องขี่รถตอนกลางคืน เธอจะรู้สึกเหมือนมีใครสักคนกำลังนั่งอยู่ด้านหลังเสมอ นี่คือเรื่องจริงจากปากผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เคยเล่าไว้ในรายการ The Ghost มันอาจจะเป็นแค่ความบังเอิญ หรืออาจจะเป็นคำเตือน ว่าบางเส้นทางนั้นไม่ควรเลือกเดิน และบางครั้ง สิ่งที่เราคิดว่าไม่มีตัวตน มันอาจนั่งซ้อนอยู่ข้างหลังเรามาตลอดทาง
ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องภูผากาฬสินธุ์ด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ ผมจะเสิร์ฟคลิปให้ชมคนแรกเลย